สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Nanna D K นะคะ คลิปนี้เราก็ขอแนะนำตัวนะคะ เราชื่อนันนาค่ะ อาศัยอยู่เดนมาร์กค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การไปเที่ยวต่างจังหวัดของเรา สองวันหนึ่งคืน เที่ยวกินแบบระดับปานกลางนะคะ กินร้านธรรมดาพักโรงแรม สาม ดาวค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Nanna D K นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่างจังหวัด สองวันหนึ่งคืนนะคะ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราว่างก็เลยจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปนอนค้างโรงแรมหนึ่งคืน ไปกินบุฟเฟ่เมืองที่ไม่ไกลจากซันดาบอร์มากค่ะ ชื่อว่าเมือง Kolding เดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราจะลองทำ vlog ฉบับเต็ม ว่าการที่อยู่เดนมาร์กแล้วไปเที่ยวต่างจังหวัด สองวันหนึ่งคืน มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ เมือง Kolding ก็เป็นเมืองที่สวยงามอีกเมืองหนึ่งของเดนมาร์กนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปที่เมือง Kolding เราก็จะเดินเที่ยวในเมืองก่อนก่อนที่จะไปเช็คอินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงแรมที่นี่ โรงแรมที่นี่อยู่ไกลใจกลางเมืองอาคืนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็โรงแรมนี้เขาจะมีชากาแฟ เค้ก แล้วก็ผลไม้ให้กิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งก็ห้องยังไม่พร้อมนะคะ ห้องจะพร้อมประมาณบ่ายสอง แต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าที่นี่ก็มีชากาแฟ เค้ก แล้วก็ขนมฟรี โซนนี้จะมีชากาแฟนะคะ ให้กินดื่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นี่โรงแรมดูสะอาดสะอ้านดีนะคะ มีบริเวณมีโต๊ะให้นั่งเพียบเลย นี่ค่ะก็มีเค้ก เอ่อ มีดรัมเค้ก แล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีป๊อปคอร์นค่ะ กินยามบ่าย เอาเค้กสองอย่างแล้วก็ป๊อปคอร์น เดี๋ยวมากินกันนี่ค่ะ คือห้อง โรงแรมนี้เป็นโรงแรมเก่าแก่นะคะเพื่อนๆ ห้องก็จะสไตล์แบบว่าคลาสสิกคลาสสิกนะคะ อันนี้คือ ถ้าเราพักสองวันใช่ไหม ถ้าพรุ่งนี้เราต้องการให้เขาทำห้อง เราต้องเอาอันเนี้ยวางไว้หน้าห้องค่ะ ตอนแรกนึกนึกว่าเขาเอาไว้ให้เราแบบว่าเอาไว้ทำความสะอาดเอง ไม่ใช่นะคะ นี่อันนี้มีเตียงเสริม แต่จริงๆแล้วอ่ะเราจองห้องมาสำหรับสองคน แต่ห้องของเรามันยังไม่เสร็จนะคะ แต่ห้องนี้มันเสร็จแล้ว เขาก็เลยเอาห้องนี้ให้เราก่อน นี่อันนี้จะเป็นเตียง
เตียงนอน น่านอน สวยดีนะ มีหมอนอิงหมอนเอิงให้นี่ ตรงโน้นก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้าค่ะ มีไดร์เป่าผมให้นะคะ นี่สวยงาม มีโซฟาให้นั่ง โซฟาให้นั่ง ทีวีจอแบน อันนี้ถังขยะเราต้องแยกนะคะ มี เขาจะมีเขียนว่ามีพลาสติกกับ ขยะเปียกขยะอะไร นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานค่ะ โต๊ะทำงานสามารถนั่งทำงานแล้วก็มองเห็นวิว วิวสถานีรถไฟ โรงแรมอยู่ติดสถานีรถไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำมีแก้วสองใบให้ มีผ้าเช็ดตัวให้ แต่เราต้องดูว่าผ้าเช็ดตัวเขาเอาไว้ นี่น้ำยาล้างมือนะคะ นี่ห้องน้ำก็โอเคนะคะ ใช้ได้นะคะ นี่ห้อง อาบน้ำ ห้องนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันกว่าบาทค่ะ นี่สำหรับแบบว่ามานอนค้างคืนคืนหนึ่งในเมือง สามารถเดินกินเดินเที่ยวได้ทั่วแถวนี้เลยนะคะ นี่ห้องน่าอยู่ห้องคลาสสิกมากๆค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมว่าอาหารเช้ามันมีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาไปเดินสำรวจเมือง Kolding แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ทำไมเงียบเหงาจังเลย เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สัก เหมือนว่าบ่ายๆฝนจะตกนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมก็มีนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อ๋อสามารถซื้ออาหารเครื่องดื่มที่นี่ได้ เดี๋ยวเราเดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็น อะไรนะ เป็น Walk Street ใจกลางเมืองแล้ว และนี่ก็คือใจกลางเมืองนะคะ นี่แถวนี้ก็จะเป็น ถนนคนเดิน มีร้านอาหารร้านคงร้านค้า แต่ดูเหมือนว่า ร้านขายเสื้อผ้าน่าจะปิดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองโมงแล้ว ร้านค้าร้านขายเสื้อผ้าปิดหมดแล้วจ้า เพราะว่าวันเสาร์เขาจะปิดประมาณบ่ายสองนะคะเพื่อนๆ แต่ร้านอาหารก็เริ่มเปิดกันแล้ว ร้านค้าบางร้านยังไม่ปิดนะคะ แต่ วันนี้ ไม่มี feel ที่แบบว่าจะอยากช็อปหรือว่าซื้อเสื้อผ้า และตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆเดินไปนู่นหน้าอำเภอค่ะ และนี่ก็คือหน้าอำเภอเมือง Kolding ค่ะเพื่อนๆ หน้าอำเภอก็จะก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้แบบว่าคนมาเดินเล่นแล้วก็นั่ง relax นะคะ แล้วก็จะมีนี่ food truck ค่ะ ขายเบอร์เกอร์ ขายฮอทดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจราคากันว่าเท่าไหร่ ฮอทดอกสามสิบเริ่มต้นที่ สามสิบสาม โครนค่ะ เบอร์เกอร์ก็ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ โครนนะคะ นี่จะเป็นร้านคาเฟ่ที่สามารถมานั่งกินนั่งดื่มได้ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ คนส่วนมากถ้าเขาจะมาแต่งงานนะคะ ที่นี่เขาก็จะมาถ่ายรูปกันหน้าอำเภอตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมนี่ค่ะ ตรงนี้จะมีตึกที่แบบว่าโบราณเก่าแก่อยู่ตึกหนึ่งนะคะ นี้สร้างขึ้นปีพศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้าค่ะ เป็นตึกโบราณเก่าแก่มากๆค่ะเพื่อนๆนี่ และใจกลางเมือง Kolding ก็จะมีโบสถ์นะคะ นี่โบสถ์ที่นี่ อันนี้ตั้งอยู่ติดถนนคนเดินเลยค่ะ นี่อะไรก็ อันนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่คนเริ่มออกมานั่งกินนั่งดื่มแล้ว แต่ส่วนมากตอนคนจะออกมาแบบว่าเย็นๆนิดนึง ด้านหลัง Kolding โฮดด้านนี้ก็จะเป็นคลองค่ะนี่ผู้คนแถวนี้เขาก็จะมานั่งเล่น relax อ่านหนังสือหรือไม่ก็ปิกนงปิกนิกนั่งชมวิวชมบรรยากาศริมคลองค่ะ โอ้ยแดดมาแล้วดีนะร้านค้าบางร้านยังไม่ปิดเลย ดูกระเป๋า ร้านกระเป๋าเสื้อผ้าตัวละสามร้อยสองตัวห้าร้อยไปเดินกันต่อ จะสังเกตได้ว่าได้ยินแต่เสียงนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน พาเพื่อนๆไปชมบ้านเก่าแก่อีกหลังหนึ่งของเมือง Kolding นะคะ เพื่อนๆสร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าและนี่ก็คือบ้านเก่าแก่ของเมืองเดนมาร์กอีกหลังหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Kolding ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในซอยนี้ ในซอยนี้ก็จะมีเอ่อของโบราณเก่าแก่ให้เราได้รับชมนี่ ไปค่ะเดินเล่นกันต่อไปดูกันว่าเมืองนี้มีอะไรบ้างนะคะ ในเมืองถนนคนเดินก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตเฟอร์เทคอยู่ตรงนี้นะคะ และนี่ก็คือเสน่ห์ของเมืองเดนมาร์กนะคะ ก็จะมีรถ ขายอาหารอยู่ตามใจกลางเมืองต่างๆนะคะ และแล้วตอนนี้เราก็เดินมาสุดถนนคนเดินแล้ว ถ้าเดินจากถนนคนเดินเดินมาเรื่อยๆจนสุดทางก็จะมาเจอคลอง ริมคลองก็จะมีร้านคาเฟ่ให้นั่งกินนั่งดื่มอยู่สองสามร้านนะคะ อืมบรรยากาศดี ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของเมือง Kolding นะคะ ใครมาเที่ยวเมือง Kolding ก็จะมาเช็คอินตรงนี้ค่ะ ถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ใครมาเที่ยวเมืองนี้นะคะ ต้องมาถ่ายรูปกับผู้บ่าวหำน้อย ผู้บ่าวหำน้อยยืนอยู่นี่นะคะไผมาเมือง Kolding มาถ่ายกับผู้บ่าวหำน้อยหม่องนี้เด้อจ้า ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปร้านอาหารนะจ๊ะเพื่อนๆ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงโอ้มีร้านไทยด้วย แล้วเราก็มาถึงร้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาเดิน ยี่สิบสอง นาทีค่ะ เข้ามาดูบรรยากาศข้างใน เรามาเร็วประมาณครึ่งชั่วโมง
นะคะเพื่อนๆเรามาชิมอะไรก่อนดี ชิมนี่ทูน่ากันก่อนดีกว่า อยากรู้ว่ารสชาติสดไหม
อืม อร่อยเหรอสดอยู่อืมปลาหมึกอืมอืมเป็ดเรามีเวลากินสามชั่วโมงอืมอืม ตอนนี้เราก็ทานบุฟเฟ่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะมาเล่าให้ฟังว่ากินบุฟเฟ่วันนี้เป็นยังไงบ้าง บุฟเฟ่อาหารก็หลากหลายมีแบบว่าหลากหลายชนิดมากๆ ให้เราเลือกให้เรากิน แต่มีความรู้สึกว่าพอแก่แล้วเนาะมันกินบุฟเฟ่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย แต่รสชาติก็ถือว่า กลางๆนะ ไม่ถึงกับแบบว้าว แต่โดยรวมแล้วราคาอาหารพร้อมกับเครื่องดื่มก็ถือว่าไม่แพงมาก แต่สำหรับถ้าคนไม่ดื่มก็อาจจะดูว่ามันแพงเนาะ บางคนเข้ามาเขาก็กินแค่แบบว่า บุฟเฟ่กับ น้ำ เปล่า เพราะว่าปกติแล้วถ้าอาหาร บุฟเฟ่ส่วนมากที่เดนมาร์กถ้าไม่รวมเครื่องดื่มก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วถ้าเราสั่งเครื่องดื่ม ถ้าสั่ง โค้ก แก้วหนึ่งก็ประมาณห้าสิบโครน ถ้าเราแบบว่าไม่ดื่มเบียร์ หรือไม่ก็เบียร์แก้วหนึ่งก็ประมาณห้าสิบโครน แต่อันนี้เครื่องดื่มคือเราดื่มได้ไม่อั้น สามชั่วโมง ถ้าคนดื่มเยอะ ถือว่าคุ้ม และเราก็สังเกตดูว่าคน คนส่วนมากไปที่นี่เขาดื่มกันคุ้มมากๆ บางคนแบบว่ามายกไวน์แบบ ไปเป็นขวดเลย แล้วก็แบบดื่มเบียร์กัน เบียร์เห็นเดินมากดแล้วกดอีก กดจนแบบว่าเบียร์ เบียร์หมด <laughs> นั่นแหละ แต่รสชาติอาหารก็ถือว่ากลางๆ ไม่ถึงกับแบบหืมอะไรแบบอร่อยเวอร์ ก็ มันก็อย่างนั้นแหละนะ เพราะว่าบุฟเฟ่เขาจะเอาแบบว่าของดีมากมาทำ มันก็ไม่คุ้ม มันเขาก็จะไม่ได้กำไร เขาก็เอาอาหารที่มันแบบว่า คุณภาพแบบปานกลางมาทำขายนะ แต่ก็รู้สึกว่าโอเคนะ ก็ ครั้งหนึ่งถ้าใครอยากจะมาลองก็โอเค ถ้าใครกินเยอะๆก็ก็คุ้ม เพราะว่ามีทั้งปู หอย ปลาหมึก กุ้ง ถ้าคนกินเยอะมันคุ้มแน่ๆปู แต่ปูก็ ถามว่าสดไหม ก็ ก็ไม่ได้ถือว่าไม่สด แต่ก็ไม่ถือว่ามัน มัน มันสด ก็เหมือนกับแบบว่าเขาเอาปูที่แบบว่าแช่แข็งอะนะ มา มาทำ แต่ขนาดไม่สดนะ กินไปสองจาน ปูกินไปประมาณสองจานก็ประมาณสี่ สี่ตัว แล้วก็กินกุ้งกินอย่างอื่นไป แล้วก็ข้าวห่อ เป็น ซูชิก็จะเป็นข้าวที่แบบว่าห่อหน้าปลาโน่นนี่นั่น แต่ถ้าใครไม่ชอบกินข้าวห่อเยอะๆ ข้าวที่แบบว่า แปะกับปลานะ ที่เขาเรียกข้าวซูชินะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร ก็จะมีแบบว่าซาชิมิก็จะมีปลาแซลมอน ปลาทูน่า แล้วก็ปลาอะไรสีขาวๆ เราไม่ได้อ่านว่าชื่อปลาอะไร แล้วก็จะมีปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง เราก็สามารถแบบว่า ตักมากินเฉพาะแบบว่าซาชิมิได้สำหรับคนที่แบบว่าชอบกินซูชิแต่ไม่ชอบกินข้าว แล้วอาหารร้อนของเขาก็รู้สึกว่าเยอะมาก เป็นแบบสิบ สิบกว่าอย่าง ยี่สิบอย่างได้เยอะมากๆเลย อาหาร ถือว่าหลากหลายอย่างมากๆ ของหวานก็มีเป็นแบบเป็นสิบอย่าง เครื่องดื่มก็มีโค้ก มี มีน้ำอัดลมให้ทุกอย่าง แล้วก็เบียร์ เบียร์มีแบบเบียร์คลาสสิกกับเบียร์ธรรมดา แล้วก็มีไวน์ ไวน์ก็จะมีไวน์ขาว ไวน์แดง อ่า อะไรนะ ไวน์ ไวน์ rose นะ มี มีไวน์สามอย่าง ไม่ ไม่มี sparkling wine ไม่มีอะไร ก็ถือว่าคุ้มค่ะ ใครอยากมาลองเนาะ มากันได้ที่ Kolding นะคะ นี่ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วก็มาพักผ่อนที่ห้องแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปเดินเล่นในเมือง วันนี้วันเสาร์ดูซิว่าคนในเมืองนี้เขาออกมาเที่ยวกันเยอะหรือเปล่า พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ ถนนในเมืองนะคะ ตอนนี้เวลาใกล้จะสามทุ่มแล้ว มาดูซิว่า วันนี้คน Kolding เขาจะออกมาเที่ยวกันเยอะขนาดไหนนะคะ ดีนะที่แบบว่าสามทุ่มแต่ยังสว่างอยู่เลย ทำให้เราถ่าย วิดีโอได้ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูซอยนั้นที่มีผับบาร์เยอะๆนะ เริ่มได้ยินเสียงเพลงกันแล้วนะคะ นี้เราก็นั่งอยู่ในคาเฟ่ในผับในซอยนะคะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มกว่าแล้วแต่ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เลย แต่ที่เห็นคนเยอะๆนี้เพราะว่าเขามีงานปาร์ตี้ค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาสนุกกัน
ตอนนี้เรา
ก็อยู่ที่ร้านไอริสค่ะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คืออาหารเช้าของโรงแรมที่นี่นะคะ อาหารเช้าก็มีให้เลือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็คนเยอะมากเหมือนกับว่าอาหารจะไม่พอกับอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวยังไงขอตัวกินอาหารเช้ากันค่ะ
เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวต่างจังหวัดของเราครั้งนี้กันค่ะ ค่าบุฟเฟ่อาหารพร้อมเครื่องดื่ม คนละ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ พอเราทานอาหารเสร็จเราก็ไปนั่งชิลอยู่ที่ร้านไวน์ค่ะ สั่งไวน์หนึ่งแก้วแล้วก็เบียร์หนึ่งแก้วนะคะ ราคารวมกันแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันร้านที่สามค่ะ สั่งเบียร์สามแก้วแล้วก็ค็อกเทลหนึ่งแก้วค่ะ ราคารวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่าโรงแรมหนึ่งคืน ห้าพันห้าร้อย บาท สรุปค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวต่างจังหวัดของเราครั้งนี้ ค่าที่พักรวมอาหารพร้อมเครื่องดื่มที่ไปเที่ยวนะคะ สองวันหนึ่งคืนหมดไป สองพันสามร้อยหก โครนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ หารกันคนละครึ่งแล้วก็ตกคนละ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทไทยค่ะ เพื่อนๆคิดยังไงกับการไปเที่ยวต่างจังหวัดของเราในครั้งนี้คะ การไปเที่ยวต่างจังหวัดของเราครั้งนี้ เราไปกินไปเที่ยวแบบประหยัดนะคะ นอนโรงแรมเราก็นอนแบบปานกลางค่ะ โรงแรมก็ถือว่าไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมากนะคะ และนี่ก็คือประสบการณ์ตรงของเรานะคะ การไปเที่ยวต่างจังหวัดหนึ่งคืน อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่อยู่ทางประเทศไทยที่คิดอยากจะมาเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวเดนมาร์ก จะได้รู้ค่ะว่าการมาเที่ยวครั้งหนึ่งหนึ่งวันสองคืน นอนโรงแรมค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Nanna DK ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ